เพชรพารวยสวัสดีซี่สู้ผู้สุขคนครับผม มาละพี่เด้อมาละพี่น้องเอ้ย เซียนอุบลที่ FC ถามหากันหลายๆเลย สัวเพิ่นขี้เฮ็ดแล้วเนาะพี่น้องนั่งถาแต่มื้อเช้านี่ งวดวันที่ 16 สิงหา2568เด้อพี่น้องเด้อ ของเซียนอุบลเด้อพี่น้องเด้อของเซียนอุบล เดี๋ยวมาเบิ่งหลักฐานของเก่า FC ที่เขามาใหม่หั่นที่บ่เบิ่งที่เล็ดลูดไก่นะ แล้วพี่น้องที่ลูดไก่เห็นบ่ ของพ่ออัน เอ้ยของอาจารย์สลองก็ว่า ไม่เห็นเลยว่าซั่น ขณะนั้นเขาลงไปแต่ตองวดยังว่าบ่เห็น มีแตลูดไก่เนาะเลขหน่อยคู่กับเขานะพี่น้อง บัดพ่อเขาลงไปว่าบ่เห็นเนาะพี่น้องเนาะ มีแตลูดไก่เห็นบ่เห็นแล้วพี่น้องเอ้ย เอามาเบิ่งของอาจารย์สลอง เบิ่งว่าวันที่16กรกฎาคมคันลูดไก่นี่เฮ็ดจังได๋ก็บ่เห็น งวดวันที่16กรกฎาคม คนอุบลเด้อพี่น้อง ส่วนบนนั้น16กรกฎาคมส่วนบนเลขวิ่งเพิ่นเข้า4เข้าตัวเน้นเห็นบ่ เลขมันออก2426ระบาดนี่เพิ่นของเพิ่นก็เข้าตัวร่อง เข้า26ตรงๆเห็นบ่นี่ เห็นบ่ เข้า26ตรงๆ เลขวิ่งก็เข้า6จับคู่ก็เข้า26ตรงๆเข้าตารางเนาะพี่น้อง เข้าตารางสองงวดติดล่ะ บัดที่นี่มาเบิ่งงวดวันที่1สิงหาบัดนี้ บนกับบ่เข้าเดิพี่น้อง แต่ว่าเลขวิ่งบนเพิ่นให้มาทีละสองตัวเนาะพี่น้อง งวดที่16เข้าอยู่ ที่1สิงหาเลขวิ่งบ่เข้าเด้อพี่น้องเลขวิ่งเพิ่นหลุด นี่เห็นบ่6กับ1บ่เข้า เพราะว่าเลขมันออกนี่เห็นบ่ เลขมันออก5 52 50เลขวิ่งเพิ่นเข้า0เห็นบ่ลางเข้า0บ่พี่น้อง ไปเบิ่งคลิปย้อนหลังเอาเด้อ FC เข้ามาใหม่ เดี๋ยวก็คิดว่าบ่เห็นอีก เข้าตัดตัวร่องเด้อพี่น้องเด้อเข้าตัดตัวร่อง เห็นบ่ เข้าตัวร่องบ่เข้าตัวเน้นเพิ่นไปเน้น30พุ่น เข้าตรงๆเด้นี่ เห็นบ่เลข3คู่หนึง เอาเทียบใส่กันเบิ่งทั้งสองงวดเห็นบ่พี่น้องเข้าตัดตัวร่องนี่บ่ได้เข้าตัวเน้น เลขเพิ่นก็บ่หลายคู่พร้อมบาดนี้เลขมี3คู่หนึงเห็นบ่ เข้าตัดตัวร่องเด้ เห็นบ่26กับตัวร่อง50กับตัวร่องเห็นบ่ ของคนอุบลนะเข้าตัดตัวร่องได้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าเลขมันออกกัน52 50นี่ มันว่า16กรกฎาคมนะเห็นบ่ ของเพิ่นเข้าตัดตัวร่องเลขก็3คู่หนึ่ง แต่ว่าขอย้ำขอบอกเลขเพิ่นบ่ได้ปักหลักเด้อพี่น้องเด้อ บนล่างไปกลับแต่ว่ามันนั่นเข้าตรงๆทั้งสองงวด พี่น้องเฮาก็กดติดตามไว้ได้ของเซียนเทพของเซียนเทพก็เข้าตรงๆคือกันแต่ว่าเข้าตัวร่อง เอาให้พี่น้องเบิ่งแต่ว่าขี้ ให้แนวทางของคนอุบลล่ะแต่ว่าอยากให้กดติดตามไว้ บนล่างดับ7ก็อยู่เด้ ของเซียนเทพ แต่ว่าเพิ่นมาเน้น3เข้า0ตัวร่องเห็นบ่เพิ่นให้บนล่าง เข้า50ตรงๆเด้ของเซียนเทพ พี่น้องเฮาก็อย่าลืมเด้อกดติดตามไว้ เดี๋ยวเพิ่นก็ส่งมาให้ คือเซียนเทพแล้วนั่งถ่าเจ้าเช้าๆเพราะว่า FC ถามหากันหลาย มาเบิ่งกัน16สิงหา คนอุบลเด้อพี่น้องเด้อ วิ่งบน โอ้ย8กับ2เพิ่นสิให้จังซี่ตลอดเด้อพี่น้องเด้อ คนอุบลเพิ่นสิให้จังซี่ตลอด เลขบนเพิ่นสิให้เลขวิ่ง2ตัวตลอด งวดมื้อนึงเงินบ่เข้าบน เพิ่นเน้น8 <coughs> เพิ่นเน้น8เด้อพี่น้องเด้อ เอา มาเบิ่งเลข3ตัวบัดนี้3ตัวบน 4 8 5เพิ่นก็สิให้จั่งซี้ตลอดพี่น้องให้คู่เดียวหางเดียว ชุดเดียว สามตัวนั่นนะ ส่วนจับคู่ 82 85โอ้เขียนห่างกัน 86นี่แหละพี่น้องเพิ่นบ่ได้ให้ล่วงให้หลายดอกเลข เขาคือเขาหลุดคือหลุดนั่นน่ะ นี่แหละตัวเพิ่นเน้น ตัวเพิ่นเน้นก็คือ85เพิ่นเน้น85ได้อพี่น้องเด้อ ทีนี้มาเบิ่งล่างมาเนี่ย วิ่งล่าง 1มักบ่พี่น้องน้ำมักน้ำเพิ่นบ่สายวิ่งสายแล่น 1แต่ว่าบนเพิ่นให้2ตัว ถ้าพี่น้อง ถ้ามัก2ก็หามาใส่2ได้เพิ่นจับให้แล้ว8228นั่น ตัวอื่นถ้ามัก2ก็คือหามาใส่รถ ถ้ามีตัวดีๆก็หามาใส่8กับ2เพิ่นรถ14 15 17มักบ่พี่น้องเลขหน่อยคู่ เพิ่นเน้นให้14 ระวัง15 17ได้อพี่น้องเด้อ เข้าแตะตัวร่องสองงวดละบ่เข้าตัวเน้นจักงวด เข้าแตะตัวร่อง ระวัง15 17ล่ะ เนาะพี่น้องเนาะ เอาพี่น้องมาทวนกันอีกเทื่อหนึ่ง หลังเขียนแล้ว 16 สิงหา 2568คนอุบลบนวิ่ง 8 กับ 2เพิ่นเน้น 8 ร่อง 2ถ้าเพิ่นก็จับใส่กันอยู่ที่พี่น้องนี่8228นี่ สามตัวนี่มีหางเดียว 485 82 85 86เพิ่นเน้น85เม็ดเดียวหางเดียวผู้ทุนหน่อยเฮ็ดจังได๋ก็จัดได้ลอตเตอรี่ผู้ละใบก็ยังดี ล่างวิ่ง1 14 15 17เพิ่นเน้น14พี่น้องขอบอกขอย้ำสองงวดมานี่บ่เข้าตัวเน้นจักงวดเนาะพี่น้องเนาะเข้าแต่ตัวร่อง ระวัง15 17ล่ะ ถ้ามักถ้าชอบก็หาลอตเตอรี่ เอาพี่น้องอย่าลืมเด้อกลับตำแหน่งเลขเพิ่นบ่ได้ปักหลักเลขน้อยๆคู่หนึง เอา ขอให้เข้าอีก บ่บนกับล่างเนาะพี่น้องเนาะขอให้เข้าขอให้เดินต่อ เข้าบนก็ดี เข้าล่างก็ได้ เอาขอบุญขอบคุณคนอุบลหลายๆครับผม ขอให้พี่น้องเฮาโชคหมานกันสู่ผู้สุขคน ก็อย่าลืม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพจพารวยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม